รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอเราไปเริ่มทำแล้วเนี่ยผ่านช่วงหน้าแล้งมาเนี่ยของเรายังมีน้ำเก็บอยู่เต็มที่แต่คนอื่น
คนอื่นแล้งเราไม่แล้ง
ใช่ครับ
แล้ง
คนคนเดียวยังทำและประสบความสำเร็จขนาดนี้
ฮะ
และถ้าคนหลายๆคนร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรจะเกิดขึ้น
มันพิสูจน์อะไรบางอย่าง ว่าเรากำลังเดินตามรอยเท้าของพ่อของแผ่นดินและเรากำลังเดินไปในทางที่ถูก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับคืนนี้รายการเจาะใจเป็นตอนพิเศษตอนที่2ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในการรวมพลังเพื่อจะเรียนรู้เดินตามแล้วก็เผยแพร่ศาสตร์ของพระราชาในการจัดการปัญหาน้ำอย่างยั่งยืนนะครับโครงการของเราก็คือพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินรายการเจาะใจร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติภาคีเครือข่ายต่างๆทุกภาคส่วนมาร่วมกันทำโครงการนี้ครับ ในตอนที่แล้วเรามีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของหลุมขนมครกแบบปัจเจกจะอยู่ที่บ้านใครก็ได้แปลงไร่นาของใครก็ได้และแก้ไขปัญหาน้ำได้โดยมีหลักการ2หลักการก็คือภูมิศาสตร์กับสังคมศาสตร์วันนี้เราจะมาดูกันต่อว่าไม่ว่าที่ดินของท่านจะมีขนาดไหนอยู่ในภูมิศาสตร์แบบไหนก็ตามเราจัดการได้และทำให้มันดีกว่าเดิมได้แน่นอนครับ4ท่านของเราคุณบอยพิษณุก้าวจิรายุแพนเค้กเขมนิจซีศิวัฒน์เป็นตัวแทนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวมทั้งครูบาอาจารย์ปราชญ์ชาวบ้านทุกภาคีทุกภาคส่วนก็ยังอยู่ในห้องบันทึกรายการนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับน้องๆนักเรียนด้วัยนะครับสวัสดีครับสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องราวของน้องก้าวแต่คราวนี้จะเป็นเรื่องของน้องแพนเค้ก
สวัสดีนะครับสวัสดีคร บ
ค่ะ
ซึ่งหลังจาก2ปีมีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเลย
ค่ะ
หาที่ดินเพื่อจัดการแบบนี้เลยแล้วดูว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังสิคะ
พระอาจารย์สังคมค่ะท่านก็มาถามว่ามีที่อยู่ตรงนี้ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของท่านเนี่ยแพนกับพี่บอยสนใจไหมที่จะซื้อที่ตรงนี้ทำเป็นพื้นที่ตัวอย่างเพื่อให้เป็นแบบกับชาวบ้านตรงนั้นก็จากที่เป็นที่นาเรียบๆเลยยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือเริ่ม
ฮะ ที่นาปกติที่จะเจอทั้งแล้งทั้งท่วมแล้วแต่
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนเป็น
เราเปลี่ยนเป็นในรูปแบบนี้คือหลุมขนมครกแล้วก็มีอาจารย์โก้อาจารย์ยักษ์ไปช่วยดูในเรื่องของแบบให้ค่ะ
อย่างที่แพนบอกอะครับว่ารอบๆเป็นท้องนาอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เราไปขุดตรงนี้ให้มันมีหลุมขนมครกเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยทำให้ศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ที่เห็นมีเก้าอี้เยอะๆก็คือมีเป็นที่เรียนรู้ด้วยว่าทำอะไรทำอย่างไร
ตอนนี้ ครับผม
3-4 เดือนที่ผ่านมาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ผ่านช่วงหน้าแล้งมาเนี่ยของเรายังมีน้ำเก็บอยู่เต็มที่แต่คนอื่น
คนอื่นแล้งเราไม่แล้ง
ใช่ครับ
แล้งเห็นตัวอย่างมากยิ่งขึ้นก็เลยมีคนมาสมัครลงชื่อที่จะทำเนี่ยเพิ่มเป็นอีก52แปลง
ครับ
ถือว่าเยอะมากนะคะ
ครับ
ช่วงภัยแล้งที่ผ่านมาครับที่พื้นที่รอบๆก็มาขอดูดน้ำจากที่เราไปใช้เหมือนกัน <laughs> ถือว่าได้ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยพอได้เริ่มทำเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็พลอยได้ประโยชน์จาก
ได้ประโยชน์
แล้วเขาก็รู้ว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันคืออะไรไม่ใช่ว่าเรา
พี่บอยน้องแพนเค้กไปด้วย
บ้าบอลุกขึ้นมาขุดทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาถึงภารกิจปีนี้ครับน้องแพน
ใช่ค่ะ ค่ะ ภารกิจปีนี้เราอยากจะให้เห็นว่าในพื้นที่ที่ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ยเราก็สามารถทำหลุมขนมครกในรูปแบบของเราได้
ค่ะ
ซึ่งพี่มาลัยเนี่ยมีพื้นที่เพียงแค่120ตารางวาค่อนข้างเล็ก
เหมือนบ้านในกรุงเทพอย่างนี้เลยนะ
จริงๆเหมือนบ้านในกรุงเทพเลย
ท่านฟังโจทย์นะครับเสร็จแล้วเราจะให้ดูเป็นรูปธรรม3มิติเชิญน้องแพน
ค่ะ หนึ่งหลังมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่หนึ่งต้น
โอเค ทิศเหนืออยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตะวันออกนั่นตะวันตกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังคาบ้านเนี่ยคือเป็นโคกขนาดใหญ่ พอฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีใช้ตุ่มหรือใช้โอ่งแทนที่เป็นหนองเก็บน้ำก็คือแทงน้ำเราอาจจะทำรางน้ำมาเพื่อที่จะมาเก็บไว้ตรงนี้เสร็จแล้วข้างหลังเนี่ยค่ะด้านหลังภูเขาเนี่ย
ครับ ตรงภูเขาเนี่ย
ทำเป็น
ฝาย
ค่ะหลังตรงนี้ค่ะ
เพื่อให้มีที่เก็บน้ำด้านบนแล้วส่งลงมาข้างล่างได้ง่าย
แล้วส่งลงมาข้างล่างก็จะทำคลองไส้ไก่มาที่สวนแปลงเล็กๆหรือว่าปลูกผักสวนครัว
อ๋อปลูกผักสวนครัว นี่คือจะเห็นได้ว่าใช้ประโยชน์สูงสุดในทุกๆตารางนิ้วเลย
พื้นที่ ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ เอางี้เราเดินทางไปกับน้องแพนครับแล้วดูซิว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมชนบ้านเขาตีหินค่ะ จริงๆแล้ว buddy ของแพนพี่มาลัยเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่นี้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนจะไปเจอพี่มาลัยเราจะมาดูบ้าน3หลังค่ะ เป็นบ้านตัวอย่างที่ทำหลุมขนมครกในพื้นที่จำกัดค่ะ บ้านของคนมีใจแปลงน้อยพอกินค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขามีพื้นที่อันจำกัด มีอาจารย์ยักษ์ มีอาจารย์โก้ไปช่วยกันออกแบบว่าเขาสามารถทำอะไรตรงไหนได้บ้าง บ้านหลังแรกเลยที่ไปก็คือบ้านของป้ากุหลาบค่ะ จริงๆหลังบ้านเนี่ยมีหนองน้ำมีปลา มีอะไรอยู่แล้ว คือค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้น้ำเนี่ยมาหล่อเลี้ยงพืชผักตลอดปีนะคะ หลังที่2ค่ะเป็นของคุณยายต่อม บ้านนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เล็กจิ๋วเลย บ้านหลายๆคนในกรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่เยอะกว่าตรงนี้อีก
พื้นที่บ้านที่ทำนี้ 25 ตารางเมตร
25 ตารางเมตร
ครับเล็กมาก
25เอง
อ๋อเราก็จะทำเป็นพอล้างจานเสร็จน้ำที่ล้างจานนะคะก็จะลงมาตามแนวคลองไส้ไก่เพื่อที่จะมาเลี้ยงพืชผักสวนครัวต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ใช้วิธีการทำเป็นสวนแนวตั้งก็ทำให้มีรั้วขึ้นมาแล้วก็เป็นไม้เลื้อยเป็นผักสมุนไพรธรรมชาติที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะคะคุณยายยังบอกอีกว่านอกจากว่าจะกินจะใช้แล้วนี่ยังไปขายได้อีก จนมาหลังที่3คือบ้านของพี่ปรีชาค่ะแกก็จะมีโอ่งใหญ่มากเพื่อที่จะรองรับน้ำมีแนวรางน้ำนะคะอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญโคกที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือหลังคาบ้านนั่นเองเพียงแต่ว่าเราประยุกต์จากโคกหนองนาโมเดลที่ขุดดินขึ้นมาเป็นโคกเนี่ยเราก็ใช้วิธีการซับน้ำจากบนหลังคาลงมาเก็บไว้ในโอ่งในตุ่มแทนนะคะเราก็น่าจะพอมีพอกินพอใช้ได้อย่างสบายๆเลย สวัสดีค่ะ มาเจอกันในที่สุดนะคะพี่มาลัยนี่แต่เห็นอาสาสมัครอยู่เต็มพื้นที่เลยอ่ะแพนยังช่วยอะไรได้อีกบ้างคะพี่มาลัย ขุดดิน
ดูดิ
โอ้โหนี่มันใช่เลย <laughs> ลุยกันเลยค่ะ
เอานี่ เอามันเบาๆก่อน ลุย
ไปพี่มาลัย แนวรอบเนี่ยเราก็จะทำเป็นไม้เป็นล้านเป็นไม้เลื้อยๆขึ้นมา แล้วปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอะไรคะทำจากอะไรขี้วัว ขึ้นนะขึ้นนะ สิ่งที่ทำวันนี้เนี่ยอีกอย่างหนึงก็คือว่าการนำไม้ไผ่ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะมาทำเป็นส่วนแนวตั้งก็เป็นการเซฟพื้นที่แทนที่จะใช้กระถางเราก็ใช้เป็นวัสดุที่เรามีอยู่แล้ว
มนุษย์เราเนี่ยมันใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองไง
ค่ะ
ถ้าเราทรัพยากรที่มันจะต้องทิ้งหรือต้องสูญเสียไปเนี่ยเอามาใช้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์แต่ถ้ามาใช้หยิบมาใช้เลยโดยที่มีการสร้างสรรค์อาจารย์เทพศิริก็เลยมีความคิดว่ามันก็ต้องมาใส่ศิลปะให้มันลงไป
ใครอยากวาดรูปเป็นยกมือขึ้นอย่างนี้นะเป็นหมดนะครับ ผู้ใหญ่ก็ได้ โอ้โหแต้ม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 มันเป็นทั้งนั้นเองโลกไม่ต้องกลัวผิด อ้าปากนี่นะมีฟันหนึ่งซี่สองซี่นะตลก
อาจา
อ้าว
รย์
น่ารักดีอ่ะก็นี่กระโปรงมาเนี่ยนะชิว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 อย่างเงี้ยอ้าว แล้วกันแล้ว
ก็ส่วนที่สำคัญที่สุดของครั้งนี้เลยคือเราจะขึ้นไปบนเขาซึ่งเป็นภูเขาหลังบ้าน
เขาบอกเป็นภูเขาหินเก็บน้ำก็ไม่ได้ ปลูกอะไรก็ไม่ได้เขาเลยปล่อยทิ้งให้รกเป็นป่า
ค่ะ
ถ้าเห็นเป็นป่าก็แปลว่ามีต้นไม้ขึ้นได้ถ้ามีต้นไม้ขึ้นได้แปลว่ามันมีน้ำถูกไหม
ถูกค่ะ
ฝนตกเนี่ยมันจะไหลทิ้งไปหมดเลยถ้ากั้นอย่างเงี้ยเป็นขั้นขั้นขั้นให้หมด
มันก็จะมีซับเอาไว้แล้วหนึ่งชั้นแล้วพอน้ำมาตรงนี้ปุ๊บมันก็ดึงไปใช้ถึงข้างล่างนู้นได้อีก
มันก็จะขัง ใช่อ่ะเดี๋ยวปลูกต้นไม้เอาไว้เป็นที่ระลึก
ต้องแท็กกันซะหน่อยค่ะวันนี้จริงๆดีใจที่ได้เป็น buddy กันนะคะแล้วก็ร่วมกันเรียกว่าออกแบบแล้วก็วางแผนที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแต่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มพื้นที่ให้ได้มากที่สุดมีการปรับจากเดิมบ้างขออนุญาตชื่นชมพี่มาลัยเพราะว่าเปิดใจที่จะริเริ่มทำอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆพี่มาลัยมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับครั้งนี้คะ
ก็ดีใจดีใจที่คน ทุกคนให้มาให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ถึงเขามาทำให้เรา เขาไม่ได้มากินกับเรา เขาทำเพื่อเรา
ถูกต้องเราทุกคนมีใจที่จะเรียกว่าช่วยกันเริ่มต้นสิ่งดีๆเหล่านี้พร้อมๆกันนะคะก็ส่งกำลังใจให้พี่มาลัยละกันว่าวันนี้เนี่ยเรามีทีมงานเยอะมากนะมาช่วยกันทำเดี๋ยวพอทุกคนกลับหมดแล้วเนี่ยพี่มาลัยต้องสู้ๆนะคะวันนี้เราเริ่มปลูกเป็นต้นเล็กๆแล้วอีกหน่อยมันก็จะโตขึ้นงอกงามมากยิ่งขึ้นนะคะก็คงต้องรอดูผลที่สวยงามกันต่อไปก็วันนี้ขอบคุณพี่มาลัยมากๆเลยขอบคุณนะคะ เป็นบัดดี้กัน หลังจากนั้นประมาณเกือบอาทิตย์มาเจอพี่มาลัยทีนึงพี่มาลัยบอกว่านี่ทำใกล้เสร็จแล้วนะ
เป็นไง ล่าสุดยังไงฮะพี่มาลัยฮะ
ที่สานต่อไว้เนี่ย
ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อาจารย์ครับมีคนถามว่าคนที่ไม่ได้อยู่ต้นน้ำคนที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรมีที่ขนาดเล็กเราเหมาะสมหรือควรที่จะทำหลุมขนมครกในที่ดินของเราหรือไม่มันมีประโยชน์ต่อเราต่อชาติต่อสังคมอะไรอย่างไรครับอาจารย์
ถ้าไม่เก็บเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องไปขอคนอื่นต้องไปพึ่งคนอื่นหรือเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาเราจะน้ำที่ไหนกินใช้ที่เล็กขนาดไหนยังไงถ้าเรามีบ้านก็ต้องมีหลังคา
ครับ
ก็เก็บใส่ตุ่มใส่แท้งอะไรไว้
ครับ
จะกินจะใช้เนี่ยพึ่งตนเองได้
ครับ
นี่สำคัญครับยังไงก็ต้องเก็บ
ครับนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าทำไมเราพึงกระทำ ภารกิจยังไม่จบใช่ไหมน้องแพน
ยังไม่จบค่ะ
ยังไปเรียนรู้อีกหลายอย่างเลยที่หนูบอก
ยังไปเรียนรู้อีกหลายอย่างไปที่กสิกรรมธรรมชาติโคกเจริญค่ะ พิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะเราจะมีเชฟใหญ่นะคะมาทำให้เราชิมกัน
ถ้าเราอยู่ในวงจรนี้ปั๊บทั้งหมดไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อทำได้เองหมด
จากการสื่อสารความคิดนี้ออกไป ตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าอันนั้นมันสร้างตัวตนให้เรา แต่ก่อนเราพยายามคิดว่าความคิดอยู่เหนืออารมณ์ คือถ้าพี่ดูเห็นผมเนี่ยผมจะอยากทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา
คำถามคือเพื่อ
มันคุ้มไหมใช่ไหมฮะ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา SCG